กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ FC คนบ้าหวยรวยแน่นอน วันนี้เจอกันนะคะกับวันพุธสีเขียวนะคะเขาว่าเหนียวซับนะคะท่านผู้ชมค่ะวันนี้ก็วันตรงกับสลากกินแบ่งนะคะของรัฐบาลกันด้วยนะคะดูรัฐบาลเสร็จแล้วก็อย่าลืมมากดติดตามคนบ้าหวยรวยแน่นอนไม่ว่าจะเป็นทางแฟนเพจ Facebook คนบ้าหวยหรือว่าทาง Facebook นะคะคนบ้าหวยรวยแน่นอนด้วยนะคะของแท้ของจริงนะคะก็ต้องมีโลโก้น้องเองนี่แล้วก็รูปน้องบูมนะคะเนาะ ก็นะรัฐบาลผ่านไปละฮานอยต้องมาลาวสตาร์ต้องมาลาวจำปาสักไหนจะลาวมาแล้วอีกนะคะวันนี้มีครบจบมากๆเลยรวมถึงมาเลเซียจบในคลิปนี้คลิปเดียวนะจ๊ะฝากไลค์ฝากแชร์ฝากคอมเมนต์เยอะๆด้วยนะคะเริ่มต้นที่แนวทางแรกนะคะคือแนวทางของ ลาวสตาร์ค่ะ แอร์เย็นมากๆท่านผู้ชม <laughs> แอร์เย็นมากนะคะ วันนี้ก็มาทำงานบางท่านทักว่าไม่เจอเลยน้องเอ๋วันนี้ไม่ลงคลิปหรอนะยังไม่ลงเพราะว่าพี่ๆก็ดูแนวทางสลากกินแบ่งกันอยู่นะคะเราก็เลยยังไม่ลงนะคะเดี๋ยวแบบพี่ๆไม่เห็นกันนะต่อกันที่ ยกเป่าให้หน่อยค่ะ แนวทางแรกเลยนะคะแนวทางของลาวสตาร์ค่ะลาวสตาร์ อันนี้ก็จะเป็นผู้ช่วยนะคะไม่ให้เห็นหน้านะผู้ช่วย <laughs> สำหรับแนวทางของลาวสตาร์ประจำวันที่1มิถุนายน 2565 เด่น2รอง1ค่ะเน้น25รอง2719กัน2810 827 45 425นะคะแล้วก็519ค่ะสำหรับแนวทางแรกแคปได้เลยค่ะ แคปไปนะ สีเขียวช่วงนี้เป็นไรไม่รู้ชอบสีเขียวนะคะ ตามต่อกันที่วันที่1มิถุนายนกับแนวทางของลาวจำปาสักค่ะได้เด่น0ลอง9เน้น08ลอง0591กัน0198 708 905 491ค่ะ ท่านผู้ชมรู้ไหมคะมีเงินน่ะเขาบอกว่าซื้ออะไรไม่ได้นะคะบอกมาแล้วซื้ออะไรไม่ได้คะมีเงินซื้ออะไรไม่ได้ ซื้อเลขอั้นนะคะไม่ได้ <laughs> เพราะว่าไม่รู้ออกเลขอะไรนะคะซื้อเลขอั้นไม่ได้เลยนะมีเงินก็ซื้อไม่ได้เพราะอั้นไปหมดแล้วตามนี้อ่ะตามต่อที่แนวทางของลาวพัฒนาชุดน้องเอ๋ลาวมาแล้วนะคะ สำหรับแนวทางของลาวพัฒนาชุดลาวมาแล้วประจำวันที่1มิถุนายน 2565 เด่น0รอง9ค่ะเน้น02รอง0798กัน0594 802 798นะคะแล้วก็594ค่ะ เป็นไงกันบ้างหลายๆจังหวัดหลายๆพื้นที่อากาศตอนนี้เป็นยังไงนะฝนตกหรือเปล่าตามฤดูหรือไม่นะหรือว่าร้อนอยู่ หรือว่าหนาวๆร้อนๆคะตอนนี้ เมื่อเช้านะคะรีบตื่นรีบไปทำงานท่านผู้ชมดูสิแต่งทุกอย่างยกเว้นเขียนคิ้ว <laughs> ตลกตัวเองมากเลยนะคะตลกตัวเองมากอ่ะตามต่อนะคะไม่เกี่ยวอะไรกับหวยเลยไม่เกี่ยวอะไรแนวทางเลยที่สำคัญนะช่องเราเนี่ยไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะจัดทำแนวทางทุกอย่างนะคะคิดคำนวณเองนะคะเป็นแนวทางเท่านั้นชอบตามไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะ แล้วก็ step การเล่นของน้องเอ๋เนี่ยน้องเอ๋จะลงไปนะก็จะสอนวิธี step การเล่นก็คือมีทั้งหมด4แบบ แบบที่1นะคะก็คือวิ่ง แบบที่2คือรูทแบบที่3คือลากนะคะลากก็คือตัวแรกกับตัวรองนะคะลากไปเลย รวมถึงตัวเจาะนะคะ มาเลเซียประจำวันที่1มิถุนายน 2565 เด่น1รอง2ค่ะเน้น13 19 23กัน18 28 819 213 728ค่ะสำหรับแนวทางของมาเลเซีย จบไปแล้วนะคะกับแนวทางของลาวสตาร์ลาวจำปาสักมาเลเซียรวมถึงลาวพัฒนาชุดน้องเอ๋ลาวมาแล้วค่ะของคุณบูมลงไปแล้วนะคะตามต่อที่กลุ่มของ ฮานอย พิเศษ VIP แล้วก็ปกตินะคะซึ่งมีทุกๆวันนะคะสำหรับแนวทางนี้เริ่มต้นที่แนวทางของฮานอยพิเศษเลยค่ะสำหรับแนวทางฮานอยพิเศษประจำวันที่1มิถุนายน 2565 เด่น5ล้านรอง6ค่ะเน้น54รอง5967กัน57นะคะ64 659 754นะคะแล้วก็967ค่ะ ใครยังชื่นชอบกันอยู่ไหมเนี่ย นะอย่าลืมคอมเมนต์นะไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรก็บอกว่าขอให้รวยขอให้รวยนะจ๊ะตามต่อที่ VIP ค่ะประจำวันที่1มิถุนายน 2565 แคปไปได้เลยนะคะถ้าเร็วไปบอกนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาทำให้ช้า ลงกว่านี้ สำหรับแนวทางของฮานอย VIP ได้เด่น0รอง9เน้น06นะคะรอง0195กัน0598 301 209 แล้วก็159ค่ะ อีกแนวทางหนึ่งนะคะยังไม่เสร็จนะอีกแนวทางหนึ่งก็ขออนุญาต บริหารมือสักนิดนึง <laughs> ถือนานจัดนะเรื่องแนวทางหนึ่งคือแนวทางของฮานอยนะคะ รอบเวลาที่ออกเนาะก็ 18:30 น.นะคะสนับสนุนสลากกินแบ่งของเวียดนามกันด้วยนะคะ มาเลยจ้ะแนวทางสุดท้ายส่วนแนวทางของ ในกลุ่มของต่างประเทศนะคะไม่ว่าเป็นหุ้นไทยหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะลงไปทาง Facebook แล้วนะคะใครที่ยังไม่ได้รับชมยังไม่ได้ดูนะคะเป็น FC นะคะ ของเราก็ไปรับชมได้เลย หาแนวทางอยู่ <laughs> ตอนนี้หาแนวทางอยู่ก็จะแบบช้าๆแบบนี้เลยสำหรับแนวทางต่อมาคือแนวทางของฮานอยนะคะประจำวันที่1มิถุนายน2565เด่น3รอง4ค่ะเน้น35 31 42กัน32 45 035 931นะคะรวมถึง842ค่ะสำหรับแนวทางของ ฮานอย พูดเร็วไปไหมคะ พรุ่งนี้ใครอยากเจอกันอีกนะคะคอมเมนต์เยอะๆเลยคอมเมนต์เยอะๆจะได้เป็นกำลังใจนะคะในการทำคลิปนะคะในการแบบว่า เขาเรียกว่าในการทำคลิปในการคำนวณแนวทางเด็ดๆให้ท่านผู้ชมบางท่านบอกว่าหายไปไหนมานะคะหายไปไหนมาไม่ได้หายไปไหนเลยก็อยู่ในใจท่านผู้ชมไงคะ อยู่ทุกๆวันเลยนะคะเรานั่งอยู่ในใจนะท่านผู้ชมจะนึกถึงเราได้ยังไงล่ะคะใช่ไหมวันนี้นะคะมีคำคมให้อีกแล้วนะล้มต้องลุกนะคะล้มต้องลุกทุกต้องทน จนต้องเก็บนะคะเจ็บต้องทนแล้ววันหนึ่งนะคะชีวิตจะพาเราไปหากับความสุขค่ะท่านผู้ชมค่ะนะทุกนะ ทุกสุขมาด้วยกันนะคะยามจน เราก็ต้องขนขวายหานะคะยามมีเราก็เก็บไว้นะคะเดี๋ยวช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงน้ำมันก็แพงทุกอย่างก็แพงหมดเราก็ต้อง save ตัวเองด้วยเล่นหวยก็เล่นเบาๆเล่นเขาเรียกว่าไม่มีเงินแต่ดูไว้ก็ได้นะดูไว้ก็ได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องเล่นนะคะ ตรงเน้นเลยวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะกับแนวทางทุกแนวทางเลยชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ค่ะทุกท่านขอให้รวยนะคะสวัสดีค่ะ